เคยฝันเห็นภูเขาทองกันไหมครับ ทั้งที่ไม่ได้ไปเที่ยวนะ ไม่ได้ดูทีวีนะ อยู่ดีๆภูเขาทองก็เข้ามาในฝันเราเฉยเลยครับ ยินดีต้อนรับครับผมเข้าสู่ฝันว่า Channel พูดถึงความฝันแบบสบายๆเหมือนมาเล่าให้เพื่อนฟังครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องความฝันเกี่ยวกับภูเขาทอง ที่หลายคนอาจจะเคยฝัน บางคนก็ตื่นขึ้นมาด้วยความงงๆ บางคนก็ตื่นขึ้นมาด้วยความรู้สึกสงบอย่างบอกไม่ถูก หมายความว่ายังไงกันแน่ เรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับ ความฝันเห็นภูเขาทอง บางครั้งอาจเกิดจากความรู้สึกลึกๆในใจของเรา ที่กำลังต้องการความสำเร็จ หรือต้องการแรงบันดาลใจ เพราะภูเขาทองเป็นสัญลักษณ์ของการยืนหยัดครับ เป็นสัญลักษณ์ของความสูงส่ง ความมั่นคง เลยสะท้อนจิตใต้สำนึกของเราว่า เรากำลังมองหาเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่บางอย่างในชีวิต หรืออาจเป็นช่วงเวลาที่ตัวคุณเริ่มมั่นใจในตัวเองมากขึ้น เหมือนเราเดินมาถูกทางละ แต่มันยังไม่ถึงยอดเขา แต่เรามองเห็นความสำเร็จ มองเห็นความมั่นใจอยู่ตรงข้างหน้าเราแล้ว จากสิ่งที่เราเคยเห็น สิ่งที่เราเคยรู้สึก ก็เป็นความฝันที่รวบรวมภาพเหล่านั้น เลยฝันออกมาไม่ต้องเครียดนะครับ ถ้ามันจะดูแปลกๆ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างความฝันย่อยๆ หลายประเภทที่เกี่ยวกับภูเขาทองกันดีกว่าว่า ความฝันแต่ละแบบมีความหมายยังไง สมมุติถ้าคุณฝันว่าตัวคุณเองกำลังเดินขึ้นภูเขาทองอย่างช้าๆครับ นั่นอาจหมายถึงช่วงนี้เรากำลังพยายามอย่างหนัก เพื่อไปถึงเป้าหมาย ถึงแม้จะเหนื่อย แต่เราก็มีความหวังลึกๆอยู่ในใจ แล้วถ้าในฝันของคุณขึ้นไปถึงยอดภูเขาทองได้ล่ะ บางคนอาจรู้สึกเหมือนยืนอยู่บนความสำเร็จ ฝันนี้เป็นสัญญาณที่ดีมากๆเลยครับ ว่าคุณกำลังไปถูกทาง และจะได้รับการยอมรับจากคนรอบข้างฮะ และถ้าในฝันมองเห็นภูเขาทองจากระยะไกล เหมือนเห็นละ แต่เอื้อมไม่ถึง ฝันนี้อาจจะแปลว่า เรารู้สึกว่าความฝันของเรามันยังอยู่ไกล หรือกำลังสงสัยว่าสิ่งที่เราอยากได้มันจะเป็นได้จริงไหม และถ้าฝันว่าหลงอยู่ในภูเขาทอง ความฝันนี้น่าสนใจนะครับ เพราะมันอาจบอกถึงความสับสนในจิตใจ เหมือนเรากำลังหาทางออก หรือกำลังหาคำตอบบางอย่างอยู่ แต่ถ้าฝันว่ากำลังไหว้พระอยู่บนภูเขาทอง อารมณ์ของฝันจะเปลี่ยนไปเลยนะครับ ฝันนี้จะสื่อถึงความสงบ สื่อถึงความพอใจในใจของเรา เหมือนเรารู้สึกเชื่อมั่นในสิ่งที่เราทำอยู่แล้ว แต่ถ้าคุณฝันว่าภูเขาทองถล่มหรือมีบางส่วนที่พังลงมา ฝันนี้อาจสะท้อนถึงความกลัวว่าจะล้มเหลว หรือไม่มั่นใจในสิ่งที่กำลังทำอยู่ แต่ก็ไม่ใช่เรื่องร้ายแรงอะไรนะครับ เป็นการเตือนให้เราตั้งสติ แล้วก็ระวังให้มากขึ้นครับ แล้วก็มีบางคนเล่าว่า ฝันเห็นฝนตกหนักเลยบนภูเขาทอง แบบนั้นก็อาจจะหมายถึงอารมณ์ครับ อารมณ์ที่กำลังแปรปรวน หรือแม้กระทั่งตอนนี้มีสิ่งที่มากระทบ ความมั่นคง ความมั่นใจในช่วงนั้นอยู่ และถ้าฝันว่ายืนอยู่คนเดียวบนยอดภูเขาทอง ฝันนี้แน่นอนครับ ให้ความรู้สึกของความ โดดเดี่ยว ที่แอบปะปนกับความสำเร็จ เหมือนถึงเป้าหมายละ แต่ยังไม่รู้จะแบ่งปันความรู้สึกกับใคร อีกทีนะครับ ฝันว่าอยู่คนเดียวบนยอดภูเขาทอง เป็นความรู้สึกของความโดดเดี่ยวอ้างว้างที่ผสมปนเปอยู่กับความรู้สึกที่เราประสบความสำเร็จละถึงเป้าหมายละ แต่ฉันไม่รู้จะแบ่งปันความรู้สึกนี้กับใคร และอีกฝันหนึ่งครับ ถ้าในฝันนั้น เราพาใครบางคนขึ้นไปบนภูเขาทองด้วย ฝันนี้อบอุ่นเลยนะครับ แปลว่า ตัวเรามีแรงสนับสนุน มีคนที่สนับสนุนอยู่ข้างๆเราอยู่เสมอ หรือฝันว่าเห็นภูเขาทองเรืองแสง แวววาวอารามทองอาราม เป็นฝันที่สวยงามมากครับ และแน่นอนว่ามีความหมายดีแน่นอน เหมือนเรากำลังอยู่ในช่วงเวลาที่จิตใจมันเปล่งประกาย หรือคุณอาจจะเจอแรงบันดาลใจอะไรใหม่ๆก็ได้ และถ้าคุณฝันว่าเดินรอบภูเขาทอง เดินรอบภูเขาทองแต่ไม่ได้เดินขึ้นนะครับ ก็แปลว่าคุณกำลังลังเล หรือยังไม่กล้าก้าวไปข้างหน้า ทั้งๆที่จริงแล้ว คุณอาจจะพร้อมมากกว่าที่คุณคิดก็ได้ และถ้าฝันว่า นั่งพักเหนื่อย นั่งพักบนบันไดภูเขาทอง บอกได้เลยครับว่า เรากำลังหยุดพัก แต่ไม่ได้หมายถึงอยากจะล้มเลิกนะครับ คุณแค่รอเวลาที่เหมาะสม แล้วคุณจะเดินต่อไป และถ้าฝันว่ามีคนชวนคุณไปภูเขาทอง แน่นอนครับฝันนี้แปลว่าโอกาสใหม่ๆกำลังจะเข้ามา แต่ก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะกล้าก้าวออกไปไหมครับผม เพราะมีคนมาชวนละ แต่ตัวเรานี่แหละจะกล้าพอหรือเปล่า แล้วก็อาจจะมีฝันประมาณว่าทำความสะอาดบริเวณรอบภูเขาทอง ฝันนี้แปลได้ว่าคุณกำลังพยายามจัดการชีวิตให้ดีขึ้น หรือเรียงลำดับเป้าหมายในชีวิตใหม่ หรือแม้กระทั่งคุณกำลังจะสะสางอะไรบางอย่างในชีวิต และถ้าฝันว่ามีคนมากราบไหว้ภูเขาทองเยอะมาก นี่ก็เป็นนิมิตที่ดีนะครับ บอกถึงพลังบวกจากคนรอบข้าง หรือความสำเร็จที่เราทำอยู่และคนอื่นยอมรับในตัวเราครับ แล้วก็ถ้าฝันว่าภูเขาทองอยู่ที่ต่างประเทศไม่ได้อยู่ที่ไทย แบบนี้ก็น่าสนใจนะครับ แปลว่าคุณอยากออกเดินทาง หรือมีความฝันที่ใหญ่ที่ไกลขึ้น ภูเขาทองเลย move จากประเทศไทยไปอยู่ที่อื่น แต่คุณจะไปหามัน และถ้าฝันว่ากำลังถ่ายรูปภูเขาทอง ก็อาจหมายถึงว่าคุณกำลังพยายามจะเก็บช่วงเวลาดีๆนั้นไว้ หรืออาจต้องการรักษาความทรงจำบางอย่าง เก็บไว้ในใจ และบางคนก็ฝันว่าปีนขึ้นภูเขาทองแบบเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยมาก นั่นแปลว่าช่วงนี้คุณอาจเผชิญกับอุปสรรค แต่ฉันไม่ยอมแพ้นะ และฉันกำลังใกล้จะถึงเป้าหมายละ แต่มันแค่เหนื่อยเฉยๆ และสุดท้ายครับ อันนี้ก็คลาสสิกฮะ ฝันกันบ่อย ถ้าในฝันเราแค่ยืนมองภูเขาทองแบบเงียบๆ อีกทีนะครับ ฝันเห็นภูเขาทอง แต่เรายืนมองภูเขาทองแบบเงียบๆ หมายถึงว่าช่วงเวลาที่เราใช้อยู่ตอนนี้ฮะ เรากำลังใช้เวลานี้ทบทวนชีวิตอยู่ และมองย้อนกลับไปว่า เฮ้ย เรามาถึงจุดนี้ได้ยังไง เคยเป็นไหมฮะ ก็ประมาณนี้ครับ ฝันเห็นภูเขาทอง และถ้าคุณชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่กับฝันว่า Channel พูดถึงความฝันแบบสบายๆ เหมือนมาเล่าให้เพื่อนฟัง สวัสดีครับ